สวัสดีครับทุกคน วันนี้พ่อนายมีวิธีทำแสงสว่างเมื่อเวลาฉุกเฉินนะครับ เช่นไฟดับนะครับ ฝนตกแล้วเราออกไปไหนไม่ได้นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ก็นี่น้ำเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นข้าวสารนะครับนี่ข้าวสารนะ ข้าวสาร อันนี้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันพืชใช้ใหม่หรือเก่าก็ได้นะครับ แล้วก็นี่คือคัตเตอร์บัตนะครับผม แล้วก็ไฟแช็กนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับนะ อันดับแรกนะครับ ข้าวสารก็ประมาณนี้นะครับนะ เลยครึ่งแก้วมานะครับนะ แล้วก็เทน้ำใส่นะครับ เวลาฉุกเฉินนะครับ ไม่มีเทียนนะครับ ไม่มีเทียนไข อยู่ในบ้านเราออกไปไหนไม่ได้ประมาณนี้นะครับนะ เทน้ำ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ไล่ข้าวลงไปก่อน เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ชั้นแบ่งน้ำมันพืชกับน้ำแล้วก็ข้าวก็จะอยู่คนละชั้นกันนะครับนะ แล้วเราก็นำคัตเติ้ลบัตนี่แหละนะครับเสียบลงไปนะครับนะ เสียบลงไปในข้าวนะครับ ให้เหลือประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็รอนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็จุดไฟได้เลยนะครับ จุดไฟได้ นี่ แค่นี้นะครับ ไฟของเราก็จะอยู่นานหลายชั่วโมงนะครับ ถ้าเราทำหลายแก้วแล้วเราก็ ไปวางตามที่ ในมุมบ้านนะครับ ในมุมบ้านนะ ตรงไหนมันมืด มันไม่สว่างนะครับ เวลาฉุกเฉินนะ เราไปไหนไม่ได้ ฝนตกด้วย ไม่อยากออกไปด้วย คิดซะว่าเดี๋ยวช่างไฟก็ทำเสร็จอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ ยาวเลยนะครับนะ ถ้าสมมุติจาก5 ทุ่มแบบนี้ ก็จนสว่างนู่นนะครับ ถึงจะดับ ปล่อยไว้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ มีข้าวนะครับ น้ำเปล่า น้ำมันพืชนะครับ คัตเตอร์บัตเสียบลงไปนะครับ เห็นไหมครับยังอยู่นะครับ อาจจะช่วงเวลาแรกๆที่เราจุด มันอาจจะมีดับบ้างนะครับ ถ้าเรารอเวลาอีกสักนิดนึง เหมือน พ่อนายจะจุดเร็วเกินไปเฉยๆนะครับเมื่อกี้นะถ้าไม่เร็วเกินไปนะครับ มันก็ จะติดอยู่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพ่อนายจะให้ดูใกล้ๆนะครับนะ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ ไฟจาก คัตเติ้ลบัตนะครับแล้วก็น้ำมันพืชอันนี้น้ำเปล่า อันนี้ก็จะเป็นข้าวสารนะครับนะ ติดทั้งคืนนะครับนะ ติดทั้งคืนเลย นะครับ อันนี้พ่อนายจุดแล้วประมาณ10 นาทีนะครับนะเดี๋ยวพ่อนายจะลองดับดูนะครับ ดับนะครับ พ่อนายจุดใหม่นะครับลองจุดใหม่นะ ติดง่ายน้องชีวามาดูด้วยสวัสดีค่ะน้องชีวา
สวัสดีค่ะ
น้องชีวาเลิกเรียนกลับมาจากโรงเรียนพอดีนะครับ ติดง่ายทำเองได้นะครับที่บ้าน วิธีนี้ทำเองได้ง่ายๆนะครับเวลาฉุกเฉินนะไฟดับฝนตกฟ้าร้องไม่อยากออกไปไหนเราอยู่แต่บ้านไม่มีรถนะครับ นี่เราใช้แค่นี้เลยแก้วข้าวสารน้ำเปล่าน้ำมันพืชแล้วก็คัตเติ้ลบัตแล้วก็ไฟแช็กจุดแค่นี้ ติดนานนะครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ดับยังไม่ลดไปไหนเลยนะครับนะ นั่นแหละ ถ้าจะให้ดับเองก็ไม่รู้จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับนะ อันนี้พ่อนายก็นั่งคุยไปคุยมา พ่อนายก็ว่าหลายนาทีแล้วนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อนายด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนว่าพ่อนายทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ